อ่ะแน่นอนค่ะความรู้สึกแน่นอนกับการเป็นพรีเซนเตอร์
ครับผมก็เป็นเข้าถึงเอ้ยเข้าสู่ปีที่สามครับก็รู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกอบอุ่นทุกครั้งที่อ่าร่วมงานกับ
อืม
It's Skin ครับผมแล้วก็ดีใจที่มีพี่แม็กซ์แล้วก็น้องดังครับผมที่ร่วมในปีนี้ด้วยครับรู้สึกดีใจมาก
อืม ผลิตภัณฑ์ผลิตผลิตภัณฑ์ของเราคืออะไร
ก็คือของมีนวันนี้มากับผลิตภัณฑ์ชื่อว่า It's Skin Prestige Cream ทู เอ็กซ์ Descaco ครับผมซึ่งเป็นครีมนวดหอยทากที่เป็นสูตรที่เข้มข้นมากกว่าตัวเดิมถึงสองเท่าครับผมซึ่งอ่าดูแลครบจบทุกปัญหาผิวแน่นอน
อืม ก็แสดงว่าที่เราหน้าใสแบบนี้ผิวดีอย่างนี้ก็คือแน่นอน
ใช่ครับผมใช้บำรุงทุกวัน
นี่อ่ะไปอ่ะอัปเดตอัปเดตอัปเดตหน่อยซีรีส์
ซีรีส์
อืมหลายหลายคนรอซีรีส์แบบโอ้โห
ตอนนี้ก็ อ๋อก็ตอนนี้ก็ยังรอเวลาอยู่ครับผมก็ยังไม่มีอะไรที่แบบว่าจะออกมาเร็วๆนี้
อืม อืมอืมแต่แต่แต่มีมองไว้ไหมคะว่าถ้าเกิด part ต่อไปที่เราจะเล่นเราอยากเป็นในรูปแบบไหนเออ
อ๋อคือจริงๆก็ไม่ได้ fix ว่าจะได้ character ประมาณไหนครับผมรู้สึกว่าอยากอ่านตัวเนื้อเรื่องก่อนแล้วค่อยรับว่าจะเล่นไหม
อืม
อยากอยากอยากเจอเนื้อเรื่องที่แบบน่าสนใจจริงๆครับ
ชอบแนวไหนบู๊คะบู๊อะไรอย่างเงี้ยไหม
จริงจริงชอบทุกทุกแนวเลยครับแต่ถ้าส่วนตัวชอบแบบบู๊
เออ อ่าไม่กลัวหรอ
อ่าสนุกครับเคยเคยถ่ายบู๊ด้วยแล้วก็แต่แต่สนุกสนุกสนุกได้
อ่าฮะ
คือส่วนตัวเป็นนักกีฬาด้วยมั้งครับก็เลยแบบว่าชอบที่จะแบบออกกำลังกายเหมือนได้ถ่ายด้วยได้ออกกำลังกายด้วยครับ
อืม
ที่น่านน้ำท่วมเป็นไงบ้างคะอัปเดต
อ๋อก็ตอนนี้สถานการณ์ก็ดีขึ้นครับผมแล้วก็อ่าบ้านผมก็โดนแต่ก็ดีขึ้นแล้วครับตอนนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่แบบอ่าร่วมร่วมกันแบบให้กำลังใจแล้วก็บริจาคมานะครับผม
ตอนแรกตกใจไหมน้ำมาขนาดนี้
อ๋อตอนแรกไม่ตกใจเพราะคิดว่าก็คือน่านจะเป็นจังหวัดที่แบบท่วมกับทุกปีอะไรเงี้ยแต่ปีเนี้ยจะหนักกว่าทุกปีเพราะแบบน้ำระดับน้ำคือสูงมาก
อืม
แสดงว่าที่บ้านตั้งรับไว้ตลอดเวลาอยู่แล้ว
อ๋อใช่ครับแต่รอบนี้ก็คือเกินคาดครับผมเกินคาดไปหน่อย
เรียกว่ามีการเตรียมตัวไว้ก่อนก่อนที่น้ำจะมา
ส่วนตัว
ใช่ครับเหมือนแบบว่าเป็นปกติของจังหวัดน่าน
อืม
ผมก็เลยแบบมีการเตรียมตัวย้ายรถไปไว้ที่สูงอะไรเงี้ยแต่ผิดคาดไปหน่อยซึ่งปีนี้น้ำมาสูงจริง
อืม
ผลกระทบเป็นยังไงบ้าง
ๆ ก็ผลกระทบก็น่าจะโดนผลกระทบกันหลายหลายบ้านอยู่ครับผมซึ่งแต่ละบ้านผมว่าก็คาดคิดไม่ถึงว่าแบบน้ำจะมาเยอะขนาดนี้
อย่างอย่างบ้านเราเองกระทบเยอะไหมคะ
ก็มิดหลังคาครับผมหมายถึงว่าที่จอดรถนะแต่บ้านผมมันสองชั้นแต่มิดหลังคาที่จอดรถ
บ้านเรา
ก็คือสูงสูงมากสูงมาก
อะฮะเป็นไงคุณพ่อครอบครัวเป็นยังไงบ้างแบบ
อ๋อครอบครัวก็โอเคครับผมก็มีทั้งญาติทั้งอะไรที่แบบมาดูแลบ้านบ้าง
อืมอ่ะถ้างั้นอยากให้ส่งกำลังใจให้แบบชาวน่านหรือว่าเอ่อจังหวัดอื่นๆที่ได้รับผลกระทบสักหน่อยดีกว่า
โอเคครับผมก็เป็นกำลังใจให้อ่าจังหวัดที่ได้รับผลกระทบจากสิ่งต่างๆนะครับผมก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่แบบอ่าร่วมกันบริจาคเข้ามาช่วยเหลือทุกคนนะครับผมขอบคุณครับ
อย่างบาสเกตบอล
ครับ
เราเล่นจนแบบกลายเป็นมีมใน social เนาะ
ครับผม
เป็นไงบ้าง
ก็ ก็ถือว่าก็ก็เห็นครับผม
เห็นไหมเออแฟนๆแบบชอบแคปภาพเราเอามาลงใน X อะไรเงี้ย
ใช่ใช่ ก็รู้สึกอ่าดีใจที่ได้กลับ
อืม
กลับมาแข่งอีกครับผมเพราะช่วงที่ผ่านมาผมได้กลับมาแข่งได้มีโอกาสกลับมาแข่งหลายๆเกมเยอะมากซึ่ง รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ตัวเองชอบอยู่แล้วครับผมเลยรู้สึกว่าเอออยาก
อืม
เต็มที่ในทุกการแข่งขัน
จริงๆโดยปกติเราเราถึงขั้นเป็นคุณครูแบบสอนเหมือนเหมือนเหมือนกระทิงไหมเพราะกระทิงก็มีเห็นมีสอน
อ๋อน่าจะน่าจะปีปีหน้าครับผมปีหน้า
แบบเด็กอะไรเงี้ย อ๋อ
ใช่เหมือนปีนี้ก็จะเป็นแต่ละคนที่แบบดูแลแต่ละทีมครับผมซึ่ง
อ่า
พี่ทิงก็ได้รับเลือกโอกาสไป
อืม
ซึ่งปีนี้ผมก็ไม่ว่างก็เลยแบบไม่ได้ไปช่วยทำแต่ปีหน้าก็มีคนมาดีลแล้วครับก็แบบให้ไปช่วยทำแบบสอนเด็กๆไปคุมเด็กอะไรเงี้ย
อ๋อ มันเป็น part แบบโรงเรียนไปอะไรอย่างเงี้ยไหมหรือว่าแล้วแต่เป็นแบบ
ไม่เป็นส่วนมากน่าจะเป็น
สมา อะไรอย่างเงี้ยสโมสรหรือสมาคม
<laughs>
สโมสรเออ
ไม่ส่วน
แล้วสมาคมเวอร์
แต่แต่รายการที่ถ้าจะไปคุมมันจะเป็นรายการอ่าที่
เออ
เหมือน draft เด็กมาแต่ละทีมครับผมแล้วก็เอามาอยู่ทีมตัวเอง
อ่า อืม
ซึ่งก็เป็นแบบคล้ายๆแบบ Academy แต่กึ่งๆแบบไม่ถึงกับ
อืม
Academy จ๋า
ก็คือสะดวก ง่ายสำหรับเราเลย
ก็ก็ง่ายครับแต่มันจะยากตรงที่แบบไปดูตัวแต่ละคนแล้วก็ดึงเข้าทีมเอาศักยภาพให้ทีมแบบว่าอยู่
อ่า
แบบว่าอยู่แบบเป็นทีมที่ดีอะไรเงี้ย ก็ยากหน่อย
เซลล์มันก็ยากตรงที่ว่าอ่าโอเคเด็กเด็กมีหลายคนแล้วเราต้องมาเลือกเพื่อเข้าทีมตัวเอง
ใช่ใช่ต้องไปเลือกแล้วไม่ได้เลือกเฉพาะแบบทีมเราด้วยก็ต้องเลือกเด็กแข่งกับทีมอื่นด้วย
อ่ะฮะ เอาละ
โค้ชพี่มีนเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้คือกลายเป็นทาสนักกีฬา
ซึ่งปีหน้าผมก็อยู่คนละทีมกับพี่ทีมแย่งเด็กกัน
อ่าศึกไว้ศึก
แยก
ใช่แยกไม่หมายถึงว่าแยกกันทำคนละทีม
อ่า
แล้วโค้ชพี่มีนเป็นยังไงบ้างดุ
มาแล้ว
อะไรนะ
ไหมคะโค้ชพี่มีน
โอ้พี่มีนดุไหม
อ๋อโค้ชผมไม่ดุครับผมแต่คนอื่นไม่แน่ครับเพราะแบบมีหลายๆโค้ชด้วยแต่ผมไม่ไม่ไม่ค่อยดุครับผมแบบสอนตามเกม
แน่ แต่เราสู้ทีมเพื่อนได้แน่นอน
ก็หวังว่าครับหวังว่า
ของตัวเวอร์
เออทีมที่จะทีม
ของเราเน้นสไตล์แบบไหนคะสำหรับแบบว่าการที่จะแบบปลุกปั้นเด็กๆขึ้นมา
ใช่ ก็ สไตล์ของผมก็น่าจะเป็นแบบว่าทำไงก็ได้ให้เด็กดึงศักยภาพของตัวเองให้ได้มามากที่สุดเพื่ออนาคตเพื่อต่อยอดอะไรเงี้ยเผื่อเผื่อเด็กๆแต่ละคนอาจจะแบบไปเรียนต่อที่ต่างประเทศใช้ทุนต่ออะไรอย่างเงี้ยครับผมก็แล้วก็เผื่อ
อ่า
เด็กจะมีโอกาสได้เรียนในโรงเรียนที่โควต้าดีๆในกรุงเทพหรือว่าใน หลายๆที่ครับผม
แล้วเราแล้วเราแบบเออเด็กที่แบบไหนถึงจะแบบว่าเข้าตาเข้าตาเราที่จะแบบมาร่วมทีมเรา
ก็คงเป็นเด็กที่ อ่าเวลา เราให้ลงไป แบบลงไปโชว์ศักยภาพอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าต้องเป็นเด็กที่แบบโชว์ได้แบบเต็มที่ไม่กลัวหรือว่าเป็นคนที่แบบสู้
โชว์
จนวินาทีสุดท้าย
อ่า
ตอนนี้คือใครหลายคนก็เลยมองว่าแบบมีนยังเป็นนักแสดงใช่ไหมคะ
อ๋อก็ยังเป็นนะผมก็
หรือ
นึกว่าเป็น
ทำ
หรือไปเป็นคือแบบไปเป็นแบบ
โค้ช โค้ช
ทางเป็นบาสเกตบอลไปแล้ว
เออ
ก็แสดงได้นิดหน่อยครับ
โอ๊ย
ล้อเล่นล้อเล่นไม่ก็แบ่ง
แสดงได้เยอะเล่นบาสได้นิดหน่อย
แบ่งแบ่งแบ่งเวลาครับก็แบ่งเวลาเอา
เอาใหม่เอาใหม่ให้ให้นิยามใหม่ให้ให้นิยามใหม่
พยายามใหม่อ่ะ
อ๋อก็คือ
ค่ะ
ยังเป็นนักแสดง
ยังเป็นนักแสดงอยู่แล้วก็แต่ก็ถ้ามีโอกาสไปเล่นบาสหรือว่าคุมบาสก็ไปครับผม
ในเออเล่นบาสได้นิดหน่อย เออก็
ไม่แล้วจะมีเด็กที่เข้าทีมเราแล้วเขารู้สึกว่าเป็นได้ทั้งนักบาสและนักแสดงด้วยเผื่อจะใช้โอกาสนี้ด้วยไหม
อ๋อก็ก็ถือว่าเป็นโอกาสของเด็กครับผมก็เป็นก็ต้องรอดูว่าเด็กเด็กแต่ละคนเป็นยังไงบ้าง
อ่างั้นเดี๋ยวรอดูเป็นคุณครูพี่มีนค่ะ
ครับผม
เออก็เป็นครูด้วยไง
คือ
รับสอนตั้งแต่อายุเท่าไหร่นะคะ
อ๋อ
เอาเด็กค่ะคนแก่ไม่รับค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ครับผมครับครับครับ
แล้วเขินทำไมนะ
Welcome to Star Society.